เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอัดคลิปแล้วไอ้สัตว์อัดคลิปแล้วยังไม่เอาไม่เอาอย่าไปพูดอย่าไปพูด
เตรียมโชว์ระเบิดสูตรดิ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นอย่าให้เสีย
เอ่อคลิปนี้ห้ามคำหยาบนะครับ
เออ
กรุณาให้เกียรติ
เราจะออกสู่
รวยแล้ว
หัวหน้าแคนด้วย
สาธารณะไอ้สัตว์
อ่าอย่าคำหยาบไม่มีกูก็ไม่ลั่นแล้ว
ต้องต้องมีต้องมีครับผมนะ เอ ครับเอครับทำเอครับ
Okay, let's go.
ทำสั้นทำยาวดิสั้นยาวดิ ล็อกสั้นให้ การดันดูเราดูกันการดัน ล็อกให้หน่อยนะซ้าย เปิดดิสัตว์ เฮ้ยใครเอาบังกูวะ สวย ขึ้นไปล้วงเลยเดี๋ยวพี่ล็อกล็อกหลังให้ มีคนดูกลางวะเนี่ยเอาไอ้เหี้ย
มี กลางอยู่
เดินเลยเดินเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลางโอ้
วางวางวางดูข้างล่างคนนึง
กลางกลาง
Bomb has been planted.
ปักตอนแรกก็ เฮ้ยเพื่อนเจ็บนะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเจ็บ
พลาดนะโอ้กูแตกเลยสัตว์ ใจเย็นสองรอเล่นเลยมาเอามึงแน่หลุมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหลุมหลุม โดน
ยื้อได้ไหม โอ้ยื้อไม่ทันหรอกสัตว์สัตว์
รีบตายกันจัง
อีเหี้ยเอาไม่ได้ทำไงล่ะ
เกียร์สองดอก
Bomb defused.
ใหม่ใหม่ใหม่
น่าจะเฝ้าอยู่ไอสัตว์เอ้ยเข้าเข้าไปแจ๊ะเปาะเดินสวนกันน่ะแม่งกดคลิกพอดีเฮีย
Mission fail. Okay, let's go.
เหมือนเดิมอ่ะ แต่เมื่อกี้ทำมาดีแล้วของของพี่แค่แค่ เหี้ย เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด ไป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 ขึ้นไป ขึ้นไปคิดน่ะขึ้นไปล้วงเลย
ยิงหลุมหน่อย
โอ้
เอ้ยหลุมตายหลุมตาย
ทำบีเลยพี่ โอ้ไม่ดูห้องกระจกไว้วะ
ให้อาร์คอาร์คเล่นข้างบน
Bomb has been planted.
เยี่ยม
กองหนึ่ง
เฮ้ย
วางหลุมมา
อ้าวกองกองหายไปแล้ว
ศาสตร์เยอะ ว่ามันจะทำว่ามันจะว่ามันน่าจะอ้อมยาวไอสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วสองสอง
เฮ้ยสั้นสองสั้นสองสั้นสอง เล่นเวลาเล่นเวลาเล่นเวลาไม่ต้องปล่อย เจ็บสองร้อยมา
กองหนึ่ง
Bomb exploded.
ไอ้เหี้ยกูล็อกตั้งนาน
Mission success.
ไอ้สัตว์ขึ้นไปแม่งคิดกระโดด เบ้เลย
Okay, let's go.
เอาเอมั้งไหม
ไอ้เดี๋ยวอ่ะอ่าเดี๋ยวไปดัน เอ ให้ล็อก บี ไว้แล้วกัน ล็อกยาวล็อก L ไว้
อุ้ย
เอ สักสามสาม
หน้าเด็ก
ดูเชื่อมไหมแล้วมอส เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เพื่อนเข้า เอ แล้วเฮ้ย
ในโดนระเบิด
เฮ้ย กลางโดนกลางตัว
เฮ้ย สวย
เอาเรื่อง
ศาสตร์ยังซ่ากับตู้โค้กอ่ะ
Headshot.
แตกวางเด้อ
Bomb has been planted.
ห้องกระจกตายยัง
Double kill.
เฮียปาระเบิดได้สองตัวอีอี
เอ้ยเมมกูจะเต็มป่ะวะเนี่ยไอ้สัตว์
Okay, let's go.
ลืมเลยเฮีย หน้าไม่น่าจะเต็มหรอกมั้ง ช้า เยี่ยม เยี่ยมสองขึ้นบีเลย
ผมเจ็บนะ
ดูสั้นไว้นี่ไง เฮียบอกแล้ว
หลุมหลุม สั้นไว้กลาง
Helmet protection.
โอ้ยหลุมหลุมตัวนึงเฮ้ยห้องกลางอ่ะมันเนียนอยู่เห็นไหมน่ะปืนมันโผล่อ่ะ
กลางกลางกลาง กลาง
หลังมา อ้าวเพื่อนอยู่
วางดิวางเออ
หลุมตาย ยัง
Bomb has been planted.
กลางซากนะมีตัวนึง เอออยู่ตรงนั้นแหละครับกันได้
เอ้า
เอาไอตัวนี้แหละซากแล้ว
L L
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ที่วางเนี้ยวเลยก็ได้วะรอด่วนยิงเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้แล้วไม่ทันละ
เจม เจมมาแล้วซ้ายซ้าย
นี่โงกุนโงกุนผู้เก็บซากไอ้สัตว์
เจ็บ หล่นไป ดีไม่โดน
โงกุนผู้เก็บซาก
Okay, let's go.
แค่ห้อง L ไว้
ช้าช้าไม่ต้องรีบ ระวังระเบิดหน้าเอลเด้อ นี่กูนวดให้สั้นอ่ะระเบิด
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยกลางสองตัว เออซากซากซากกลางอ่ะตัวนี้ซากเออ
เอ้ากลางกลางเชื่อม ตกบันได
เชื่อมวิ่งกลางวิ่ง
โอ้ กลางซากแล้วหน้าหน้ากลางตัวนึง หน้าเอลอ่ะ
โดนเฟิร์สก่อนเมื่อกี้
รีบออกเดี๋ยวจะโดนรวบว่ะ
เวลาเยอะอยู่อ่ะวิ่งไปเอา L ได้เลย
นี่ไงหน้าเอล อืมตัวนี้ยิงไว้ซาก
รอซ้อนด้วย
เข้า เอ ดีกว่าปะ ไม่เห็นเราทำ บี บ่อยไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
ดูกลางหน่อยนะวิ่งไหม ไม่มีเลย
ที่วาง
ที่วาง
เอา เพื่อนเข้าแล้ว สวยคนได้เปรียบ
Double kill.
ไอ้สัตว์เข้าสี่ตัวยัดแม่
เหลือสาม
ตัวท้ายวางเอาเด้อ
ดีนะไอ้จัดไม่ได้จับที่กูกล้อง
Bomb has been planted.
<laughs> โดนระเบิดอะไร
กูโดนระเบิดตอนหลังเอหน้าหินระเบิดหล่นใส่หัว
หลังเอหลัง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 
หน้าเด้งแล้ว
โอ้ให้กูยิงวะวะ โอ้ยเอ้ย โอ้สัตว์
เหี้ยเหลือสาม
Okay, let's go.
ช้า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  เฮ้ยทำ A ใหม่ก็ได้นะไม่ทำ A work ดีกว่าเมื่อกี้ ล็อก L ไว้ระวังโดนดัน
เอ เอเนี่ย
A ชาร์จเหรอ โอ้ยเอ้ยสายศาสตร์ไม่ตามหน่อย เอ้า หมดไอ้เหี้ย เพราะมึงไม่ตามกูอ่ะพอกูโดนมึงต้องตามไปสอนได้แล้วเว้ย อย่าป๊อตดิ เอาใหม่เอาใหม่
All right, let's move out.
ไปเลยเออ่ะสัตว์สวนแม่งเลยไอ้เหี้ย มอนไปสวนเอดิ
เฮ้ยมีไฟเอมีไฟเอมีไฟป่ะ
โอ้อะไรวะ
เคาน์เตอร์มี เอ้าไอ้เหี้ย
กลางดันมาเดี๋ยวเฮียมันเริ่มดันแล้วอ่ะ
แหมเย็ดพาขึ้นอีกแล้ว
เริ่มคิดแล้วนะ
สองสอง
เฮ้ยกดได้เปรียบเลยตัวท้าย
สอง
อยู่ไหนตัวท้ายอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เล่นบีป่ะวะ
น่าจะเอ ไม่เคยเห็นบีนะน่าจะเอตัวเนี้ย
หน้าหันไหม
ไม่ไม่
ไปคู่ดีกว่าควายทำคู่ดีกว่าไม่ต้องรีบขึ้นนะ ถ้า A วางได้ก็ค่อย move A เยี่ยม
Red team win.
ปะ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 กดกดกด ไปเล่นไหนเนี่ย
เอเว้ย
ผมเล่น L
A กับไอ้มอสใช่ไหมไอเดี๋ยวกูเล่นกลางก็ได้ไอ ไอไอไอ ไอบอยไปเล่นไอบอยรีเบียวะลืม ฟิกเกอร์เลตชื่ออะไรนะกูลืม
แบงค์แบงค์ครับ
อ๋อแบงค์ไอแบงค์เล่นยาว
ยาว
Okay, let's go.
ฟอร์มูล่าเล่นสั้นเลย ไหนสองอ่ะเล่นกลางกลางฟอร์มูล่าฟอร์มูล่าโอ๊ตโอ๊ตเล่นสั้นโอ๊ต
เอ็มแทงไว้ดิ
L อ่ะ
โอ้ยโอ้โหมาไว
ไหนวะไหนวะ
ยาว
ยาว
โอ้โหหลุมหลุม
ยาวยาวป่ะ
โอ้ห่วยเอ้ย
เอาดิ
กูก็พะวง สั้น
Bomb has been planted.
โอ้ยเฮีย
มาเดี๋ยวเล่นยาวให้มาไอ ไอแบงค์ไปเล่นกลางเลย
Okay, let's go.
ระวังเอไว้นะ
เอเอเอ เข้าเข้า
แม่พอกูมาอยู่บีเสือกทำบี
โอ้ยเฮียแอลซาก
เชื่อมตัวหนึ่งซากมาก
มึงดันกันไปทำไมแล้ว
เจอแต่สองตัววะ
ไอ้สองอยู่นั่นแหละที่เล่นนี่ให้ อยู่ในห้องอ่ะรอโดดปาดเอา
เจ็บนะเว้ย
เอ็มเจ็บวะน่ะ
เจ็บเจ็บยี่หก
ไอ้เหี้ยยาวสองระวังบันไดหน้า
โอ้หน้าเด้ง
ทำบีทำบี อ๋อ ไอ้สัตว์
ยิงหน้าเด้งเหรอ
Bomb has been planted.
พอจะยิงตัวแม่งก็ไม่ทัน
ไว้กูเล่นสั้นเองดีกว่าเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดันยาวให้ ดันละไอ้เหี้ย
โอ้ ดันยาวดิไอ้สองไปดันยาวไอ้มอสกูเล่นสั้นคนเดียวเอง
กลางไอ้ไว้ด้วย
Okay, let's go.
สองสองวิ่งวิ่งเข้านู่นเลยสองเออวิ่ง
ช่วยเอเลยเอเลย
บนบ้าน
ยาวมีปะถ้ายาวไม่มีก็กลับไอ้สัตว์จะไปแช่ทำไมอ่ะสั้นเนี่ยจะเอาแล้วเนี่ย
มาแล้วยาวอ่ะ
ไว้สองดูไว้ที่ที่เอ
Headshot.
แตกไปดิสัตว์ เยี่ยมเยี่ยม
เอสาม
ไปรับเอเลยเฮ้ยหมออยู่สั้นนี้แหละเอมีแล้วนี่วะ ตีไฟมันเหรอ
โอ้ไม่ตาย
โดนตรงไหนสอง
ยาว
ยาวไว้
มันเข้ามายัง
ไม่ไม่ไม่ ออกไปแล้ว
ทางเอมาหนึ่ง
ต้องทำแล้วมันอะ เอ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 
เดี๋ยวเข้า
เฮ้ยดูกลางไว้ดิดูกลาง
เดี๋ยวเข้า
ดูกลางให้
ละเอ
ดูกลางไว้ดูกลางไว้ดูกลางไว้
เอสอง
Double kill.
สัตว์ ดันยาวไปใหม่ดันยาวไปใหม่
Okay, let's go.
ระวังเอเร็วนะ
อ๋อมึงไปห้องโน้นเลยมึงเล่นอาร์กับห้อง
Headshot.
แตกสัตว์
เก็บแล้วเฮ้ยเออ เฮ้ยข้างหน้า
ยาวเป็นไง
เจ็บ ตกหลุดสัตว์
Chain headshot.
หมดแล้ว
เสร็จ
ไอ้สอนตอนที่กูโผล่ไปมึงยังไม่โผล่ตัวให้เห็นด้วย
เอวเฮ้ยสั้นกูปล่อยนะเมื่อกี้ระวัง
หน้าไอ้เหี้ยไม่มี
ตัวไหน
อะไรนะแบบเอ้ยอะไรนะ
เอลเหรอรวบเลยรวบเลย
มึงไม่โผล่ตัวให้มันเห็นน่ะ
Chain headshot. All right, let's move out.
ดันไปใหม่เลย
ให้ผมเปิดตัวให้มันเห็นนะ
ไปคนเดียวระวังนะมึงถ้าไปคนเดียวไม่ต้องไปหรอก เมื่อกี้ไอ้เหี้ยสั้นอะ มอสโดนไหนวะ
เอเอ
โดนหลังเอไอสัตว์เออสองตัวหลัง
มึงวิ่งมั่วไปเลยไอ้เหี้ยมอสมึงดูสั้นไอ้สัตว์มึงไปเล่นมั่วอะไรหลังเอเหี้ย
ชื่อสุด
อืมเพื่อนก็มั่วตามตาม ยาวเยอะป่ะสอง
หืมยิงกระจก
เฮ้ยเหมือน
ระเบิดระเบิดเอ
โอ้โหกูเหลือยี่สิบห้าไอ้สัตว์โดนเหลี่ยมแฮกโว้ยเอ้ย
หลังเอสามอ่ะ
ไอ้สองดูสองเหลี่ยมไปเด้อ
ยาววิ่ง
วิ่งเดี๋ยว ทำบีว่ะ
อ๋ออะไรวะ
โว้ยเอ้ย ยาววิ่งมันก็ทำบีเลยไอ้สัตว์ผมยาวทำบีเอเลยเอาไหมไหม
Bomb has been planted.
ตาหน้าชาร์จให้หมดเลยไอ้มอสไอ้มอสกับไอ้เอ็มไปชาร์จหลังเอเลยชาร์จชาร์จให้หมดเลยเอลไอ้สองชาร์จยาวเอลมาชาร์จทั้งสองนี่
ได้ได้
All right, let's move out.
มาอย่าง
ครับ
เอไม่มี เออข้ามข้ามมากลางกำลัง
บนบ้าน บนบ้าน ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Double kill.
ตรงฐาน
Headshot.
ไอ้สัตว์
ทางเอมี
อยู่ไหนวะ
ไม่เหลืออยู่
โอ้ยยิงไม่ตายนะเอลซ่าแล้วข้างหน้าเอาดิ เยี่ยมคนคนเท่ากันสองสองหลังเอปะ
หลังเอหลังเอ
น่าจะทำบีว่ะแควมันชอบเข้าบีสัตว์เออเดินยาวชัวร์ดักรีเลย
เดินยาวเพื่อนไปเดินหลุมคนหนึ่งดีกว่า
หลุมอ่ะหลุม ไอเอ็มเล่นห้องกระจกไปแหละออกไประวังกลางขึ้นมาเอาด้วย ไอโอ๊ตเนียนบีเลย เอ็มระวังสั้นนะเอ็ม โดนหลายเหลี่ยมเลยอ่ะ บ้านไอ้สัตว์บ้านบ้านบ้านเอาเพื่อนเอาให้เพื่อนหน่อยแล้ว เยี่ยม เฮ้ยเสียงยาวปะวะ นี่ไงไอ้สัตว์จริงด้วยเฮ้ยมารวบดิเอ็มแล้ว
เอ้ยล่างไม่ต้องโผล่ล่างไม่ต้องโผล่
อยู่ไหนเนี่ย
หลุมไม่ต้องโผล่เพื่อนล็อกล็อกบนไว้ล่างเพื่อนล็อกอยู่ ล็อกล็อกเวลาเวลามันต้องออกแล้วล่าง
เยี่ยม เห็นไหมล่ะแควมันต้องทำสั้นสั้นยาวไปตามสเต็ปพวกมันนั่นแหละไอ้เหี้ยมันทำอย่างนี้ตลอด
All right, let's move out.
เฮียดีไม่แตก
เฮ้ยกูดันเชื่อมอยู่นะดู L ให้กูด้วย
Helmet protection.
ยาวเยอะยาวเยอะ
โอ้ยเฮีย มึงจะไปทำไมคนเดียววะไอ้สองเฮ้ยทำบีทำบี มุกหน่อย เยี่ยม เฮ้ยมีไอ้เหี้ยระวังกลางขึ้นมาอ๋อไอ้มอสดูอยู่ใช่ปะ
เจ็บนะ
มาช่วยกูแฮกเลยเนี่ย
ตัวนึง
เอเอเอไปดูเอคนหนึ่งดิ
ยาวสองยาวสอง
ยาวสองนะ
เฮ้ยดันยาวดิ เฮ้ยดันยาวมาหน่อย
วิ่งออกแล้ว
ย่องไปย่องไป
วิ่งไปขวาวิ่งหน้าเอล
หน้ายาว
เหี้ยมึงให้เอา
รถถังรถถังพีเอ็ม ข้างหน้า ขวามือ
โอ้โหมันเฟิร์สกว่าไอ้เหี้ย โอ้ยเสียดายคิดคู่เด้อ
เฮ้ยมึงก็ไปดู L ดิเฮ้ยกลางไม่ต้องดูแล้ว A คนเดียว
โอ้ดูกลางล่างก็ได้เอเข้าแล้ว
เอสองขวามาขวามา
กลางไว้
เอสองก็
เยี่ยมเอเข้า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 ทับเพื่อนหน่อยเร็ว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ มาเลยเลย หลังหลังรถเยอะ
เขาหมดไอ้สัตว์สวยสวย เชี่ยเอ็มมาพากูไปตายสัตว์ไอ้เอ็มแม่งวิ่งตัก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 ไม่สนใจควายเลย
แม่งเอ้ย
เหี้ย
Okay, let's go.
เหมือนได้ยินเสียงใครมาหวัดดีค่ะ
ใคร
โอ้ยเฮียได้เอสองตัว เชื่อมเอเยอะเอเยอะ
สองมึงไปหาเนียนอ่ะสอง
เอเข้า
เดินเนียนเอเอ้ยเดินเนียนยาวอ่ะ ฟังเสียงค่อยๆดันไปอ่ะ
ยาวตัวนึง
ไปไหนวะ
โอ้
เม็ดเดียวเลย
เอเคาน์เตอร์สองตัว
เคาน์เตอร์สองตัว
Headshot. Bomb has been planted.
ใจเย็นใจเย็น
วางเอ
กลางตัวนึง
กลางจะฆ่าแล้ว
Double kill.
กูดิกูดิ กูดิกูดิ
เอากลาง
เอาหน้าเอลเอาหน้ากลางมาหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวกูเองกูเองจะสี่ดาวแล้ว
Bomb defused. Win.
โอ้ยหนึ่งหกสวย